โมชั่นต้อนรับเปิดเทอมสุดคุ้มนะครับผมเพียง UID ละ 1 ครั้งเท่านั้น เน้น 1 ครั้งเท่านั้นนะครับผมก็เป็นโปรโมชั่นที่สุดคุ้มเลยนะครับ ใครสนใจนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเติมเพชรราคาถูกๆนั่นเองนะครับผมก็เป็นเว็บที่เติมเพชรราคาถูกมากที่สุดในโลกเลยนะครับผม นี่นะผมก็เป็นโปรโมชั่นมากมายเลยนะผมนี่เป็นโปรโมชั่นต้อนรับเปิดเทอมนั่นเองนะครับผมก็คือจ่าย 150 บาทผมรับ 816 เพชรเลยนะผมแล้วก็จ่าย 300 บาทนะผม รับประมาณ 1,800 เพชรเลยนะผมแล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับดูนะครับผมนี่นะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ UID ละ 1 ครั้งนั่นเองนะครับผมก็นี่เลยนะครับคุ้มจริงๆนะผมสำหรับเว็บนี้นะแล้วก็กดเติมเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมเข้ามานี่นะผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็มีโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็ซองของขวัญนะผมวิธีเติมเงินนะผมให้เรานะครับเข้ามาดูนะผมก็เลื่อนดูเลยนะครับผมวิธีการเติมเงินนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะก็มาดูกันตรงนี้เลยนะครับผม จากนั้นนะผมให้เราไปที่เติมเกมนะครับผมนี่นะฮะจากนั้นก็กรอกข้อมูลเลยนะผมกรอก UID ในเกมนะผมก็สามารถเข้าไป Copy UID ในเกมมาได้เลยนะครับผมนะผมก็ใส่เข้าไปนะผมจากนั้นนะให้เรานะผมมาใส่ตรง Gmail นี่นะผมก็ใส่ Gmail นะผมก็ใส่นี่นะผมเน้นย้ำนะผมมาใส่ @gmail.com ด้วยนะครับผมนี่นะ ก็ใส่อะไรก็ได้นะผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับผมก็ว่ากันไปนะจากนั้นนะผมลิงก์วางของขวัญนะผมเดี๋ยว ลืมใส่ .com นะผมใส่ .com นะผมจากนั้นก็เข้า wallet เลยนะครับผมแล้วผมตอนนี้ก็อยู่ที่หน้า wallet กันเรียบร้อยแล้วนะผมก็ให้เลื่อนมาตรงซองของขวัญนี่นะผมแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะผมขอเติม150 บาทนะจะจริงๆก็จะเติม300ก็ได้เลยผมจากนั้นก็ใส่จำนวนซองนะผมก็กดไปนะผมจากนั้นก็กดปุ่มยืนยันไปนะครับผมจากนั้นก็จะได้ลิงก์แบบนี้ให้กดคัดลอกไปนะผมจากนั้นก็เอาลิงก์นะผมมาวางตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็กดเติมเลยนี่นะครับผมเติมเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ผมเข้าเกมเพื่อรับของได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เพชรก็เข้าไปที่เรียบร้อยนะครับผมใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผม
โอเคนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคการนั่งตั้งไอวอลบิดขวานั่นเองนะผมก็จะเป็นยังไงนะผมก็เป็นการตั้งไอวอลบิดขวาในมือถือนั่นเองนะผมก็สำหรับใครนะผมที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็นะครับสำหรับใครที่อยากเติมเพชรนะครับผมก็นี่เลยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับใครที่เติมเพชรเรียบร้อยแล้วนะผมก็ไปดูกันในเกมเลยนะครับผม โอเคนะผมสำหรับเทคนิคการตั้งไอวอลบิดขวานะผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมอย่างแรกเลยนะผมคุณผู้ชมจะต้องตั้งไอวอลให้เป็นก่อนนะยิงตั้งไอวอลให้เป็นก่อนนะผมจากนั้นนะผมคุณผู้ชมนะก็ยิงตั้งไอวอล แล้วก็ยิงนั่งตั้งไอวอลให้เป็นกันก่อนนะครับผม ต้องยิงนั่งตั้งไอวอลให้เป็นก่อนนะครับสำหรับใครที่จะฝึกตั้งไอวอลบิดขวาแบบนี้ครับยิงนั่งตั้งไปก่อนนะ ยิงนั่งตั้งไปก่อนนะครับผมนี่นะจากนั้นนะผมให้เรานะถ้าเราตั้งไปจนชินนะผมให้เรานะทำการ กดยิงนั่งตั้งไอวอลแล้วก็เดินไปทางขวาด้วยนะครับผม ยิงนั่งตั้งไอวอลเนี่ยผมก็เดินไปทางขวาแบบนี้นั่นเองนะครับผมนี่นะก็ฝึกไปนะผมยิงทำไปทีละ step นะผมยิง ยิงไปทีละ step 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 ไปนะผม ลองฝึกดูผมยิงตั้งไอวอลบิดเป็นทีละ step step นะครับผมโอเคนะครับผมก็มาอยู่กันอีกหนึ่งเทคนิคนั้นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมเพชรก็อยากเติมเพชรถูกๆนะผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคนะครับผม สำหรับใครนะผมที่แบบฝึกจนชำนาญแล้วนะผม <coughs> ก็ทำได้นะครับผมก็ฝึกไปนานๆนะครับผมก็คือยิง กด ยิงกดนั่งตั้งไอวอลนะครับผมยิงกดตั้งไอวอลก่อนนะอันดับแรกยิงตั้งไอวอลก่อนนะ ยิงตั้งไอวอลนะผมจากนั้นก็ลองนั่งตั้งดูเรานั่งตั้งปกติเลยนะนี่นะยิงกดไอวอลนั่งตั้งปกติเลยนะผมลองดูนะฮะจากนั้นนะผมก็ถ้าชำนาญแล้วนะก็เพิ่มปุ่มเดินไปทางขวามาก็แค่นั้นเองนะผม นี่นะผมอย่าลืมนะกดปุ่มทางซ้ายนะผมในการ ตั้งไอวอลนะครับผมนั่นแหละ นี่นะจากนั้นก็เพิ่มปุ่มเดินไปทางขวามาแค่นั้นเองนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็น่าจะตั้งกันเป็นหมดแล้วแหละสำหรับการบิดขวานะผมสำหรับใครที่ไม่เป็นนะก็ดูคลิปนี้แล้วก็นำไปฝึกกันได้นะครับผม นี่นะฮะก็ง่ายๆเลยนะครับผมยิงบิดขวาแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็ ลองไปฝึกกันได้ครับผมท่าตั้งก็จะสวยประมาณนี้เลยนะผมก็มันจะบิด ยังไงอะบิดติดตัวติดไอวอลอยู่นะครับนี่เห็นไหมแต่มันก็จะดูพิ้วนะผมดูเอาเองนะสังเกตดูนะ มันพิ้วมากเลยนะผม ยิงตึ้งนี่เห็นไหมมันสวยอะนี่เห็นไหม มันสวยมากเลยนะ <coughs> นี่นะผมก็นั่นแหละครับผมสำหรับการตั้งไอวอลก็เป็นประมาณนี้นะฮะก็นะผมสำหรับใครนะผมที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเพชรนะผมก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นเคยนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ไว้เท่านี้นะครับผมก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับลิงก์เติมเพชรอยู่ด้านล่างนะครับผม